ว่าย เกม ปิดสิ อืม ฝนตกเหรอ วางสิเออ ตายละฝนตก เดินตากฝนไปเลยแล้วกันทางนั้น เห็นว่าวันนี้ตกทางไลท์ ใช่ตก ทางไลท์เยี่ยมเลย ผู้คนหายไปไหนหมดวะ ฉัน ไม่ได้เอากล่อง ไม่เป็นไรช่างมัน ลืมแฮะ ที่เก็บสเบียง เดี๋ยวจะถึงเวลา ทำงานก็จะเริ่มสัก ทุ่มครึ่งนะทุกคน ตอนนี้มีเวลาอยู่ก็ หาอะไรทำก่อนแล้วกัน ข้างนอกฝนตก ร้านบาร์เปิด2 ทุ่มแต่ผมเป็นเจ้าของหมู่บ้านซึ่ง ผมบุกหมดฮะ <laughs> อาหารเริ่มเปลี่ยนใหม่ก็มี ของหวานนิดหน่อย แต่ว่าเจ้าของร้านมาอยู่ แวะไปเยี่ยมเพื่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะ ขวางหน้าขวางตาเหลือเกิน โอ้ แต่ว่า โจไม่อยู่แฮะ ใช่เหมือนจะไม่อยู่บ้าน โอเค เรากลับเข้าหมู่บ้านเรากันดีกว่า อืม รู้สึกเหมือนอยู่บ้านคนเดียวไงไม่รู้ ใช่ความรู้สึกมันเหมือน อยู่หมู่บ้านคนเดียว ว่าแต่เด็กที่ฉันให้มานอนอยู่ด้วยนี่ตื่นหรือยังนะ อืม โอเค ทางนี้ยังไม่เสร็จ กว่าจะกดติด ไปไหนดี ศูนย์กลางแล้วกัน เอานี่ ว้ายตกใจ ทำไมพวกเขาชอบบินกันจังเลย ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแล้วตอนนี้ เมืองเรนเบิร์ก แวร์ฮิวแมนเนาะ หมู่บ้านคนอยู่ใส เรายังไม่ได้ติดป้ายเป็นหมู่บ้านเราเลย กลับหมู่บ้านเราดีกว่า เอาละทุกคนเดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนชุดสักครู่หนึ่งนะ โอเค สักครู่นะทุกคน โอเค 1 นาที เปิดร้าน ทำไมหันไปฝั่งนั้นมันแหลกจังวะ ผมว่าน่าจะแหลกพอร้านบาร์นั่นเลยเว้ย เอ๊ะ ไม่ใช่ร้านฮาจิ ระหว่างนี้ก็ รอดูว่าจะมีคนมาไหม อาจจะมีคนวาร์ปมาไม่ก็บินมานะ ไม่ก็อาจจะแบบเดินมาไม่ก็วิ่งมา บางคนอาจจะแบบติดปีกแล้วบินมาก็ได้ เพราะว่าบางคนก็ยังไม่ได้เซฟหมู่บ้านเรา ต้องใช้เวลาหน่อยนะทุกคน เพราะว่าหมู่บ้านเรากับไอ้ตรงจุดศูนย์กลางมันก็ไกลอยู่นะ ถ้าดูจากไลฟ์ของ EP แรกเลย ถือว่าไกลอยู่นะ ผมเต้นรอได้ไหมทุกคน <laughs> มันเต้นรอได้ไหม ผมว่าไลฟ์จะไม่มีปัญหานะแบบ อยู่ๆก็ดับไปเงี้ย ไม่ค่อยชอบเลยอะอยู่ๆไลฟ์มันก็ดับไปเองอะ เออว่ะไหนๆก็ไหนๆละ มีเข็มทิศสำหรับร้านนี้อยู่ ดีนะทำเอาไว้ เดี๋ยวเอามา วางไว้ตรงร้านเราก่อน อันนี้กล่องเปล่า มีเข็มทิศเราก็เอาไปวางไว้ที่ร้าน แปลกๆอ่ะกดร้านยังไม่ได้ทำเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยว อันนี้เสร็จก็เดี๋ยวทำกดร้าน เดี๋ยวไปนั่งทำหลังไมค์ เขาบอกว่าร้านเปิดแล้ว คน ว่ายังไงดีอะคนไม่ค่อยมากันเลย น่าจะไปอยู่ร้านอื่นอยู่มั้ง เดี๋ยวก็มาเองอะ กว่าจะมาก็ โห จะเรียกว่านานได้หรือเปล่าไม่รู้นะ กูตกใจ
อืมเดี๋ยวได้ยินเสียง
ว่าไง
เดี๋ยวไม่ได้เปิดไมค์
ว่าไงมีอะไร
แวะมาเฉยแวะมาเฉยระหว่างรอเปิดร้าน
อ๋อ ร้านบาร์นี่เปิด2 ทุ่มนี่
ก็บางทีดาจิจะให้เปิดตอน 1:50
ก็เปิดเร็วไป10 นาทีนะ
ไม่ อืม ตอนนี้เลยแบบว่างๆเลยจะไปเดินเล่นนิดหน่อยว่าจะไปคุยกับคนต่างชาตินิดนึง
อ่าฮะ คนต่างชาติหรือคนต่างหมู่บ้าน
เออเพราะมีคนต่างชาติมาดูไลฟ์ ต่างชาติคนต่างชาติที่มาดูไลฟ์ในอีก community นึง
โอเค
เดี๋ยวกลับมา
อืม
ตอนนี้ยังไม่ roll ใช่ไหม
ก็โลอยู่
ไม่เรา roll อยู่อะใช่แต่หมายถึงว่ายังไม่ได้ roll จริงจังใช่ไหม
ก็นิดหน่อย
เพราะว่ายังไม่ค่อยมีลูกค้าเนี่ย
ยังไม่มีลูกค้าเลยตอนเนี้ย ฉันแจ้งไปแล้วว่าร้านเปิดแล้ว
อ่าเดี๋ยวกลับมา อ่าอ่า ก็เอาตามนั้น
อืม
ขอตัวไปเดินเล่นแถวนี้ก่อนแล้วกัน
โอเคเชิญตามสบาย
เผื่อจะมีใครหลงมาอีก
<laughs> สปาแบบ อะไรวะ